สตาร์บัคทำกาแฟกระป๋องมาขายนะครับนี่นะตัวนี้ผมไม่ได้คนกินกาแฟนะครับผมไม่ได้คนกินกาแฟผมส่วนมากกินชานะ แต่สนใจนะครับการตลาดของเขานะครับว่าเกิดจากอะไรนะครับมาสะดุดว่าบริษัทนำเข้าเป็นเนเล่กระป๋องเนี่ยผลิตที่มาเลเซียแล้วก็นำเข้าเป็นเนเล่ซึ่งได้ข่าวว่าเนเล่อ่าเหมือนซื้อสิทธิ์ในการทำกาแฟกระป๋องของ Starbucks นะครับเหมือนก็ซื้อไปเกือบ สองแสน ล้านประมาณเนี้ยนะคร่าวๆแล้วกันซื้อมาเพราะว่าสนใจการทำตลาดเพราะอะไรนะครับเนสเล่ซึ่งมีกาแฟอยู่แล้วนะเขามีกาแฟของเขาอยู่แล้วล่ะแต่ว่ามาทำตัวตลาดบนด้วยนะครับกระป๋องก็สี่สิบกว่าบาทปะไม่มั่นใจ ไม่ได้ดูบิลไม่ดูบิลนะครับแต่ก็จะเป็นพรีเมียมกาแฟที่เป็นกาแฟกระป๋องแล้วกันนะนี่ นะเดี๋ยวมาลองกันว่ารสชาติเป็นไง อันนี้ก็เป็นอเมริกาโน่ ผมไม่ได้เป็นคนกินกาแฟ อืม ก็มีน้ำตาล ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ผมกินเยอะไม่ได้เดี๋ยวใจสั่นนะได้ลองไว้ก่อนจิบๆเอาแล้วกัน แต่ก็ สนใจนะครับ ต้องสนใจต้องศึกษามันนะ โอเค